สวัสดีครับ The Knowledge Story EP สอง วันนี้นะครับ เรายังคงอยู่กับครูเป็ดมนต์ชีพนะครับ ในเทปนี้นะครับ เราจะคุยกันในเรื่องของชีวิตการทำงานนะครับ แล้วก็ข้อคิดในแนวทางปัจจุบันนะครับ ที่ครูเป็ดกำลังดำเนินอยู่ในตอนนี้นะครับ สวัสดีครับครูเป็ดครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คราวที่แล้วเทปที่แล้วเราคุยกันเรื่องของสมัยเป็นโปรดิวเซอร์เป็น commentator ต่างๆนะครับ
ใช่ ครับ
แต่ณปัจจุบันเนี่ยที่ผมทราบข่าวมาเนี่ยครูเป็ดเริ่มมาสนใจงานการเมือง
การเมืองใช่
เป็นไงบ้างครับ อะไรคือแรงจูงใจแรงผลักดันที่ที่เข้ามา
คืองี้ พอพูดถึงการเมืองปุ๊บเนี่ย
ครับผม
สมมุติเราเราไปสะกิดใครบอกมาทำการเมืองกันไหม
ครับ
พี่เชื่อว่าร้อยละแปดสิบจะไม่เอา
อืม
จะรู้เอ้ยการเมืองมันสกปรกมันเล่ห์เหลี่ยมมันโอ้ต่อสู้แย่งชิง
ครับ ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนลืมไปคือเราหนีการเมืองไม่พ้น
ครับ
หนีไม่พ้นคืออะไร ถนนเนี่ยดีไม่ดีการเมืองมีผล
อืม
ถูกไหมมันคือการเอางบประมาณจะมาใช้ไหมซ่อมถนนอย่างไร
ครับ
มีโกงกินไหมใช้งบอย่างถูกต้องไหม
ครับ ครับ
เรามีเสรีภาพแค่ไหน การเรียนของลูกหลานเราเป็นยังไง
ครับ
ภาษีที่เราต้องจ่ายทุกอย่างเนี่ยเป็นผลจากการเมืองหมด แปลว่าอะไร แปลว่าถึงคุณจะปฏิเสธการเมืองแต่การเมืองเข้ามาครอบคุณอยู่เสมอ
ครับ
ในเมื่อพอถึงวันหนึ่งที่เมื่อก่อนพี่ก็รู้สึกอย่างนั้น การเมืองแบบไม่ไหวว่ะ
อืม
ไม่เราคงทำไม่ได้หรอก
ครับ
แต่ถึงวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราหนีมันไม่พ้น การเมืองมันเหมือนอากาศที่อยู่รอบตัวเราอะ
ครับ
ในเมื่อเรารู้สึกว่ามันไม่ดี เราต้องหันหน้ามาหาและพยายามเปลี่ยนแปลงมัน
ครับ
ไม่ใช่บอกบอกมันไม่ดีแล้วเราหนี
อืม
หนีไม่พ้นหรอก คุณอยู่อากาศมันห้อมล้อมตัวคุณอยู่คุณหนีไม่พ้นการเมืองเหมือนอากาศ
ครับ
เพราะนั้นพอถึงวันหนึ่งที่พี่รู้สึกแบบนั้นเนี่ย พี่ก็เริ่มสนใจ สนใจก่อนนะยังไม่ได้ทำเอ่อความสนใจพี่ก็เริ่มจากการติดตามข้อมูล
ครับ
พี่จะไม่สนใจการเมืองในลักษณะดราม่า
อืม
ไม่สนใจว่าแบบสะใจด่านู่นด่านี่ชมคนนั้นอย่างแบบเลิศลอยแล้วก็ด่าคนนี้เป็นหมาหัวเน่าไปเลย
อืม ครับ
ไม่เราจะเราจะติดตามข้อมูล ติดตามการเมืองในลักษณะที่มีข้อมูลอยู่บนความเป็นจริง
ครับ
เช่นเขาพูดถึงกฎหมายอะไรเขาพูดถึงประเด็นอะไรขึ้นมาเราต้องดูว่าความเป็นจริงคืออะไร
อืม
เราไม่เอาดราม่าน้ำหูน้ำตาไหลเกลียดด่าหยาบคายไม่เอา
ครับ
เราก็เริ่มติดตามการเมืองในลักษณะรูปแบบนั้น
ครับ
แล้วก็เริ่มมีการแสดงความคิดเห็นลงไปในตาม
อ่า
ตามสื่อต่างๆ
ผม
แล้วจริงๆพี่เนี่ยก็ใกล้ชิดนักการเมืองหลายท่าน
ครับ
นะครับประมาณสามท่าน สามสี่ท่าน ก็เคยชวนพี่นานละหลายปีละ
ครับ
หลายปีมากเลย ชวนเข้าการเมือง
ครับ
ชวนไปทำนู่นทำนี่ แม้กระทั่งบางท่านถึงขนาดตีขลุม ตีขลุมคือแบบ ก็ดึงแขนพี่เข้าไปในที่ประชุม แล้วก็บอกว่าครูเป็ดจะมาช่วยงานเราแล้ว
อืม ครับ
เราก็เฮ้ยอะไรวะ
<chuckles>
ก็งงๆไปก็ก็ไม่ไม่ได้ยอมที่จะเข้าไปร่วมใครแต่ว่าเราก็อยู่ในลักษณะเป็นเป็นผู้วิพากษ์วิจารณ์ที่อยู่บนพื้นฐานความจริง
ครับ อ่า ใช่ครับ
เวลาสมมุติเขาวิพากษ์วิจารณ์เราจะรู้ว่ากฎหมายมันมันพูดไว้ว่ายังไง
ครับ
จนกระทั่งถึงช่วงที่มัน ที่ผ่านมาเราก็จะเห็นมันมีมันมีมันมีความขัดแย้งมากขึ้นมากขึ้น
ครับ
บางช่วงพี่ก็วิพากษ์วิจารณ์ คือคือในช่วงที่มันมีความขัดแย้งก่อนปฏิวัติ
ครับ
พี่ก็วิพากษ์วิจารณ์เสร็จแล้วมันมีคนติดตามอยู่มากพอสมควร
อืม
บางข้อเขียนเนี่ยตอนนั้นสรยุทธ์ดังบางข้อเขียนเอาเอาเอาข้อบางข้อเขียนเนี่ยสรยุทธ์เอาข้อเขียนพี่ไปอ่านไปพูด
ครับ เรื่องเล่าเช้านี้
เอ่อในในเรื่องเล่าเช้านี้ก็มันก็มีคนติดตามมากขึ้นมากขึ้นบางครั้งก็มีคนด่า
อืมครับ
ด่าเป็นหมื่น
อืม
เออเราแต่เราก็ไม่เราเราก็ไม่หนีจากหลักการเราคือคือคือในบางเรื่องที่เราไม่เห็นด้วยเราก็บอกว่าอย่าไปทำอย่างนั้นเลยเราเราไม่เห็นด้วยแต่กรุณาถามตัวเองว่าคุณที่คุณทำอย่างงู้นเพราะอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยคนก็ไม่ฟังไม่ฟังเหตุผลก็ด่าอะไรกันแบบแหลกลานแต่เราก็เราเราก็พยายามให้โอนเอ็นไปตามไปตามกระแส
ครับ อืม ครับ
แล้วก็มีคนพยายามชวนเข้านะครับจนกระทั่ง หลังเลือกตั้งปีหกสอง
ครับ
หลังมาสักระยะหนึ่งก็ ก็มีการ ก็มีการจัดทัพของของพรรคการเมืองต่างๆมันก็จะมีบางท่านที่
ครับ
แยกตัวมาจากพรรคใหญ่
ครับ
แล้วก็มาทำพรรคตัวเอง
ครับ
ก็เริ่มมีการติดต่อติดต่อพี่เข้ามาว่าเออสนใจไหมก็จนกระทั่งได้ไปนั่งคุยพูดคุยกันถึงหลักการ
ครับ
เอ่อหลักการณตอนนั้นซึ่งพี่ก็ยึดถือถึงตอนนี้
ครับ
นะครับหลักการก็คือว่า เราจะเราไม่เลือกข้าง
ครับ
ซึ่งเราก็จะเห็นว่ามันก็จะมีคนก็อ้างชื่อว่าฝั่งนี้คือฝั่งเผด็จการนะฝั่งนี้คือฝั่งประชาธิปไตยนะ
อืม ใช่ครับ
ซึ่งพี่ว่าแค่ชื่อนี้ก็ผิดละ
มีคนพยายามจะแบ่ง
มีคนพยายามจะแบ่ง
ครับผม
สิ่งที่พี่เห็นก็คือว่าเราต้องลบความเชื่อนี้ออกไป
ครับ
ความเชื่อที่บอกว่าประเทศไทยต้องแบ่งข้างเนี่ย ถ้าคุณเริ่มเชื่อตรงนี้คุณผิดละ
ใช่
แล้วไม่ว่าคุณบอกว่าแบ่งข้างเพราะนั้นผมไม่อยู่ฝั่งประชาธิปไตยหรือผมไม่อยู่ฝั่งเนี้ย
ครับ
ไม่ว่าคุณอยู่ฝั่งไหนถ้าคุณบอกว่ามันต้องแบ่งข้างแล้วคุณไปอยู่ฝั่งใดฝั่งคุณผิดตั้งแต่ตรงนี้ละ
ใช่
คุณแปลว่าคุณกำลังเอาตัวไปถมฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
ครับ
แล้วสองฝั่งก็จะถมแข่งกัน
อืม
ประเทศไทยก็จะเกิดสองฝั่ง
ครับ
ความคิดนี้ผิด ความคิดที่ถูกสำหรับพี่นะ
ครับ
คุณจะมีรสนิยมในทางการเมืองอย่างไรมันเป็นสิ่งที่อยู่ในใจคุณห้ามไม่ได้
ครับ
สิ่งที่สำคัญกว่าการแบ่งคุณอยู่ฝั่งไหนคือคุณจะทำอะไร
ครับ
สมมติคุณจะทำอย่างนี้เช่นสมมติสิ่งที่อยู่ในใจพี่มาตลอดคือพี่อยากปฏิรูปการศึกษา คุณจะบอกว่าคุณอยู่ฝั่งประชาธิปไตยหรือคุณจะอยู่ฝั่งเผด็จการ คุณอยากปฏิรูปการศึกษาเหมือนผมหรือเปล่าล่ะ
อืม
ถ้าคุณอยากทำเราทำงานด้วยกันได้
ครับ
ไม่ใช่ว่าโอ้ไม่ใช่ไอ้ฝั่งนี้สามนิ้ว ไอ้ฝั่งนี้ไดโนเสาร์ไอ้ไดโนเสาร์กูไม่ทำด้วยไม่ใช่
<chuckles> อืมอืมอืม
ขอแค่อย่าสุดโต่ง คุณจะสามนิ้วสามนิ้วไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ว่าคุณจะ traditional คุณก็ traditional ไป
ครับ
ขอแค่อย่าสุดโต่งแล้วถามว่า คุณมาทำงานกับคุณมาร่วมงานกันกับสิ่งที่เราอยากพัฒนาประเทศด้วยกันไหม
ไปด้วยกันใช่
ทำงานได้
เพื่อให้เดินไปด้วยกันได้
อ่าเดินไปนี่นี่คือนี่คือหลักการที่พี่คุยกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่เขาแยกตัวจากพรรคใหญ่
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็มาชวนพี่ทำก็ พี่ก็เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในพรรคนั้น
ครับ
เราก็เราก็ไปอย่างจริงจัง
ครับ
ไปเป็นกรรมการบริหารพรรคด้วย
ครับผม
ก็ก็ดูแลเรื่องเรื่องนโยบายการศึกษาเราก็พยายาม สร้างทีมสร้างอะไรขึ้นมา
ครับ
ทีมที่เกี่ยวกับการศึกษามีที่ปรึกษาทั้งทั้งทั้งในระดับเล็กๆระดับเล็กๆก็คือพวกครูตามโรงเรียนเล็กๆต่างๆภาคเหนือมีอีสานเรามีใต้เรามีภาคกลางเรามีเรามีครูไว้คอยเป็นมอนิเตอร์ให้เรา
ครับ อืม ครับ ครับ
ว่าครูเล็กๆเขารู้สึกยังไงกับนโยบายแบบนี้เหตุการณ์แบบนี้เขารู้สึกยังไง
อ่า ครับ
ไปจนกระทั่งถึง big name ในประเทศที่เกี่ยวกับเรื่องการศึกษา
ครับ
นะครับเราก็สร้างทีม แต่สุดท้ายเราก็รู้สึกว่า กับพรรคที่เราไปอยู่ทีแรกเนี่ย
ครับ
มันมีความไม่ลงตัว
ครับ
มันมีความไม่ลงตัวแล้วก็ ใจพี่เนี่ยที่พี่เข้ามาการเมืองเนี่ยพี่อยากผลักดันประเด็นเรื่องการศึกษามากที่สุด
ครับ
แล้วเราแล้วเราอยู่ไปสักพักอยู่ไปปีกว่าเกือบสองปีเรารู้สึกว่า
ครับ
มันคงไม่ได้ตามที่เราคิด
ครับ
เราก็เลย ก็เลยออกมาแล้วเผอิญก็มีพรรคพรรคการเมืองใหม่
ครับ ครับ
ที่ที่เขาเรียกพรรคสี่กุมาร
อืมครับผมพรรคร่วมสร้างอนาคตไทย
แต่ ชื่อชื่อพรรคสร้างอนาคตไทย
พรรคสร้างอนาคตไทยครับผม
สร้างอนาคตไทย นะครับ เขาก็มาชวนตอนนี้พี่ก็มามา
ครับ
มาร่วมงานกับเขาโดยที่ยังไม่รู้เลยนะว่าตัวเองมีตำแหน่งแห่งหนอะไรไม่รู้ยังไม่รู้ทั้งสิ้น
ครับผม
รู้แต่ว่า อ่าเขารู้ว่า passion เราคือเราต้องการปฏิรูปการศึกษา
การศึกษา
เขาก็เปิดโอกาสให้เราทำ
ครับ
ไม่ได้เปิดอย่างเดียวกระตุ้นว่ามีอะไรมั่งเป็ดไหนมีแนวคิดอยากทำอะไรกิจกรรมอย่างไรเออมีการกระตุ้นกันอยู่ตลอดซึ่งซึ่งเรา
อืม ครับ
happy ตรงนั้นนะครับคราวนี้กลับมานิดนึงว่าทำไมถึงเป็นทำไมพี่ถึงแบบ ให้ความสำคัญกับเรื่องการศึกษาเพราะเพราะลึกๆเนี่ยพี่มองว่าพี่ใช้คำว่าการพัฒนามนุษย์
ครับ ครับ
การศึกษาเป็น subset ของการพัฒนามนุษย์
ครับ
การพัฒนามนุษย์อาจจะพัฒนาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใช้กระบวนการศึกษาก็ได้
ครับ
พัฒนาโดยใช้ประสบการณ์ โดยใช้การ ไปอยู่ในสังคมนั้นคุณก็สามารถพัฒนาตัวเองได้
ครับ
โดยเรียนรู้จากสังคมแบบนี้โดยเรียนรู้จากกลุ่มคนแบบนี้
ครับ
ไม่ได้ไม่ต้องศึกษา
อืม
แต่ศึกษามันเป็นกระบวนการที่ค่อนข้างเป็นเป็นมีรูปแบบนะเพราะฉะนั้นในในใจพี่
ครับ
ในขอบเขตที่พี่ มาช่วยทำคือช่วยทำกระบวนการพัฒนามนุษย์ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างหนักหนาพอสมควรแต่ถามว่าทำไมพี่ถึงให้ความสำคัญเพราะพี่มองว่า การเมืองบ้านเราทำไมเป็นแบบนี้เพราะมนุษย์เราเพราะมนุษย์ ชาติไทยเนี่ย บางส่วน ถ้าพัฒนามากกว่านี้การเมืองจะไม่เป็นแบบนี้
อืม
ทำไมจึงมีคอร์รัปชันอันนี้เราเป็นที่รับรู้กันว่าประเทศไทยมันมีคอร์รัปชัน
ครับ ครับ
ไม่น้อย
ครับ
ทำไมจึงมีไม่น้อยเพราะมนุษย์เพราะคน คนในบางกลุ่มเนี่ย ยอมรับ การคอร์รัปชัน กลายเป็นธรรมชาติของเขาไป
ครับ
เลือกตั้งต้องมี อะไรอย่างเงี้ยนี่คือถามว่าเราไม่มันเกิดความเพราะมันเพราะคนไทยไม่ได้รับการพัฒนามากเท่าที่ควร
ครับ
ถ้าพัฒนามากเท่าที่ควรเขาจะเข้าใจว่า อะไรคืออะไรเขาจะมีส่วนร่วมในการเขาจะรู้ เรื่องกฎหมายถึงโอเคถึงไม่ถึงแม้จะไม่รู้เหมือนนักกฎหมายแต่รู้ในในเบสิกรู้ในตรรกะของกฎหมาย
ครับ ครับ
รู้ในหลายๆสิ่งแล้วประเทศเราจะพัฒนาไปได้มากกว่านี้
ครับ
ทุกอย่างมันอยู่บนพื้นฐานของคุณภาพมนุษย์
ใช่ครับ
พี่จึงให้ความสำคัญกับเรื่องการพัฒนาคุณภาพมนุษย์
จริงๆจริงๆเรื่องการพัฒนาคุณภาพมนุษย์การศึกษาเนี่ยครับ
ครับ
โดยโดยส่วนตัวที่เป็นติวเตอร์มาเนี่ยนะครับคือมองว่ามันเป็นนโยบายระยะยาวมากเลยกว่าจะเห็นผล
ครับ ครับ
แต่การที่ครูเป็ดพยายามมา fight ในส่วนตรงเนี้ย ในฐานะติวเตอร์คนหนึ่งแล้วกันนะครับในฐานะผู้ปกครองด้วย
ครับ ครับ
ผมผมผมเห็นด้วยมากๆเลยครับว่าเพราะว่าผมผมมองว่าพรรคการเมืองส่วนใหญ่เนี่ยมักจะชูนโยบายที่
ครับ
ไปได้เร็วทำได้จริง
ถูกถูกต้อง
เป็นนโยบายประชานิยม แต่นโยบายทางการศึกษาเนี่ยผมบอกเลยว่ามีไม่กี่พรรคอะครับและที่จะทำแล้วมีไม่กี่พรรคที่คิดจะทำจริงๆ
ถูกใช่เลย ครับ
เพราะมันเป็นนโยบายที่ที่หวังเป็นผลในระยะยาวกว่าจะเห็นผล
แต่ว่าในจุดนี้เนี่ยคือคือพี่มองว่าถ้าเราถ้าเราพยายามจริงนะ
ครับ
การพัฒนาการศึกษาหรือการพัฒนามนุษย์เนี่ย
ครับ
ถูกต้องมันเป็นเรื่องระยะยาวแต่เราสามารถหยิบบางส่วน
ครับ
มาสร้างผลก่อน ได้
ครับ
หยิบบางส่วนมาสร้างผลได้ต้องย้อนกลับไปนิดนึงว่าส่วนใหญ่อย่างที่ตั้มพูดถูกเลย
ครับ
เราจะไม่ค่อยเห็นพรรคการเมืองไหนเขาหยิบนโยบายเรื่องการพัฒนาคนมา
การศึกษา ใช่ครับ
มาเป็นมาชู
ใช่ครับ
เพราะมันไม่เห็นผลในทันทีแต่ก็จะหยิบมาจำนำข้าวประกันราคาข้าวพอดีดนิ้วปุ๊บมันเห็นเลยใช่ไหม
ใช่ครับ <laughs> ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
แจกเงิน
ครับ
แจกบอกแจกวันนี้พรุ่งนี้เงินไปละ
ครับ
ใช่ไหมแต่จะเป็นหลุดร่วงตรงไหนอันนี้ไม่รู้
ครับ
นะคือมันเป็นนโยบายแบบนี้หมดแต่การศึกษามันเป็นเรื่องเราจะพัฒนา นู่นมันรออีกสามปีกว่าจะเห็นผลอย่างน้อย
ใช่คนจะเห็นผลใช่ครับ
ถูกไหม
ครับผม
แต่มันมีบางอย่างที่พี่เชื่อว่าถ้าเราลงไปในดีเทลมันสามารถ ทำวันนี้ ปีหน้าเห็นผลได้
ครับ
ยกตัวอย่าง พี่มองว่า ภาษาภาษาที่สองอย่างเช่นภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับเด็กไทย
ครับ ครับ จริงครับ
ถามว่าทำไมจำเป็น ต่อไปเป้าหมายในการในการศึกษาของเด็กเนี่ย ต้องเป็น global citizen
ครับ
ต้องเป็นประชากรโลกเพราะว่าตอนนี้โลกมัน
ครับ
มันติดต่อสื่อสารกันกันแบบ
ใช่
เราจะมีเพื่อนเป็นคนจีนนี่ไม่เรื่องแปลกเลยนะ
ครับ
เราจะมีเพื่อนเป็นไนจีเรียไนจีเรียนนี่ไม่ไม่แปลกเลย
ครับ
แต่เราจะมีได้ไหมล่ะถ้าเราพูดไทยอย่างเดียวมันเป็นไปไม่ได้ถูกไหมเพราะนั้นเรื่องภาษาเป็นเรื่องที่สำคัญที่ทำให้เรา
ครับ ครับ
มีโอกาสจะเป็น global citizen ประชากรโลกได้
ครับ
พี่เลยบอกว่าอย่างเช่นการพัฒนาการเรียนภาษาอังกฤษของเด็กไทย
ครับ
มันทำได้ภายในหนึ่งปี
อืม
ทำได้จริงเพราะว่าพี่ไม่ได้นึกเอง
ครับ
แต่พี่ไปดูหลายหลายหลักสูตรหลักสูตรที่ เผอิญว่าสองสามแห่ง <laughs> เขามีเขามีบริบทเหมือนกันคืออย่างเช่นคนหนึ่งเป็นลูกศิษย์พี่ผู้หญิงมีสามีเป็นอเมริกัน
ครับ ครับ ครับ
อเมริกแล้วก็มีลูกเป็นลูกครึ่ง
ครับ
ไทยอเมริกันให้เรียนโรงเรียนไทย
ครับ
เขาเพราะฉะนั้นเขาจะรู้ว่าโรงเรียนไทยสอนภาษาอังกฤษอย่างไรเขาก็มาพัฒนาหลักสูตร
อืม
คือคือตัวตัวผู้ชายเนี่ยเขาเป็นครูด้วย
ครับ ครับ
เป็นอเมริกันและเป็นครูด้วยสอนภาษาอังกฤษด้วยเพราะนั้นเขาจะรู้ธรรมชาติเขาจึงมาพัฒนาหลักสูตร แล้วก็กับตัวพี่เองเนี่ยเราตอนเด็กๆก่อนเข้าสาธิตปทุมวันพี่เรียนโรงเรียนแถวบ้านเป็นโรงเรียนคริสต์ชื่อโรงเรียนบูรณวิทย์
ครับ ครับ
อยู่บางอ้อบางอ้อ
ครับ
โรงเรียนนี้บอกเลยว่าสุดยอดดีมากเป็นโรงเรียนคริสต์
ครับ
สอนภาษาอังกฤษตั้งแต่พี่อยู่อนุบาลถึงจนจบป สี่ เราอ่านหนังสือได้นะ
อืม
เราอ่านหนังสือเป็นเรื่องเป็นเรื่องเรื่องง่ายๆได้
ครับ
เพราะเขามีวิธีสอนซึ่งไม่ใช่ครูต่างชาติเลยใช้ครูไทยสอน
ครับ ครับ
แต่หลักสูตรพวกนี้ มันสามารถทำหลักสูตรที่ดีออกมาแล้ว เผยแพร่วิธีการสอนในเวลาอันสั้น
ครับ
พี่เชื่อว่าอย่างนั้น ในเวลาสั้นทำให้เด็กไทยมีความรู้ภาษาอังกฤษมากขึ้น
ครับ
จนกระทั่งสื่อสารกับต่างชาติได้พี่เชื่อว่าปีเดียวทำได้
ครับผม
อันนี้อันนี้อย่างยกตัวอย่างนี้เป็นเป็นการเป็นการเปลี่ยนแปลงการศึกษาถึงแม้จะเป็นมุมเล็กๆคือมุมภาษาอังกฤษแต่มันพิสูจน์ว่าการศึกษาก็พัฒนาได้ภายในหนึ่งปีเห็นผลได้สั้นเหมือนกัน
อันนี้นี้ที่ทางครูเป็ดมองไว้ที่งานทางด้านการศึกษาเนี่ยครูเป็ดมองทางด้านเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาด้วยใช่ไหมครับ
ลดความเหลื่อมล้ำด้วย
ทุกวันนี้ประเทศไทยเรามีความเหลื่อมล้ำกันพอสมควรเลย
ใช่
พูดถึง
คราวนี้ในเรื่องความเหลื่อมล้ำเนี่ย มันจะไม่สามารถมีคาถาอะไรบทเดียวแล้วบอกพูดไปปฏิบัติไปแล้วมันลดความเหลื่อมล้ำมันต้องมีหลายเรื่องช่วยช่วยกันแล้วมันจะลดความเหลื่อมล้ำเช่น
ช่วยช่วยกัน ครับผม
พี่ใช้คำว่าถ้าเรามีความหลากหลายที่มากพอเราจะลดความเหลื่อมล้ำได้คืออะไรคือ
อืม
คือตอนนี้วิชาชีพที่ใช้ประกอบอาชีพมันเยอะมาก
ใช่ครับ
ไอ้ top วิชาชีพระดับ top มันไม่ได้มีแค่แพทย์วิศวะโน่นนี่นั่น
ใช่ครับ
แต่มันมีอย่างอื่น
ครับ
มันมีวิศวกร telemedicine สมมุตินะ
ครับ
มันมี เอ่อมันมีนักจัดการ Big Data
ครับ
มันมี ตอนนี้มันมี เอ็น เอฟ ที เข้ามาแล้วมันมีคนเข้าไป
อ่า
manage ไหมมันมีศิลปิน
ครับ
เอ็น เอฟ ที มันคือมันมีสารพัดที่มันเป็นวิชาที่วิชาชีพ
ครับ ครับ
คือพอมันถ้ามันมีความหลากหลายแล้วหลักสูตรของประเทศไทยตามทัน พัฒนาคนอ้าวแพทย์อ่า
อืม
วิทยาศาสตร์สาธารณสุขวิทยาศาสตร์ทางวิศวะ
ใช่
ทางศิลปะ นักค้าขายทางออนไลน์นู่นนี่นั่นพัฒนามันจะเกิดความหลากหลายของวิชาชีพความหลากหลายนี่แหละมันทำให้เกิดความความเท่าเทียมเหลื่อมล้ำน้อยลงคืออะไร
ครับ ใช่
คือถ้าเราเป้าเรามีแต่ว่า top คุณต้องเป็นแพทย์คุณต้องเป็นวิศวะทุกคนมันปีนขึ้นทางนี้หมด
ใช่
ไปแย่งแพทย์แย่งวิศวะแต่ถ้ามันมียอดเขาเยอะมีแพทย์มีวิศวะมีศิลปิน
ครับ อ่า
เอ็น เอฟ ที มีนู่นมีนี่ เราก็รู้ว่าเอ้ยแพทย์กูไม่ชอบแต่กูมาเขานี้
ครับ
มันก็เริ่มมีความ เท่าเทียมที่คุณขึ้นสู่จุดสูงสุดของชีวิตได้คุณประสบความสำเร็จฉันก็ประสบความสำเร็จได้เหมือนกัน
ครับ ในส่วนของ
โดยที่ไม่ต้องไปเป็นแพทย์เหมือนคุณแต่เราเป็นแบบนี้
ครับ
มันมีมันมีความประสบความสำเร็จได้หลากหลายได้มากขึ้น
ส่วน อืม
อันนี้จะลดความเหลื่อมล้ำ
ส่วนหนึ่งก็คือเป็นการปรับค่านิยมของคนในสังคม
ถูกใช่
ปรับให้เขาเข้าเข้าใจเข้าถึงมากขึ้น ในมุมมองเปิดโลกทัศน์ของเขา
เปิดโลกทัศน์ โดยเฉพาะกับผู้ปกครอง
ใช่ ครับผม
นะครับผู้ปกครองจะเป็นคือคือคือผู้ปกครองด้วยครูด้วยผู้บริหารสถานศึกษาด้วยต้องมีโลกทัศน์ที่กว้าง
ครูด้วยใช่ด้วย ครับ
ให้รู้ว่าไอ้ยอดเขาแห่งความแห่งความสำเร็จมันไม่ได้มีแค่สองสามยอดมันมีเยอะเป็นสิบสิบยอด
ครับ ใช
เพราะนั้นคุณผลักดันลูกของคุณสิ
่
ไม่ได้แปลว่าอุ้ยข้างบ้านมันสอบติดแพทย์เว้ยกูต้องติดแพทย์เหมือนกันทั้งนั้นที่ลูกนี่เรียนคณิตศาสตร์ไม่เอาอ่าวเลย
ใช่ <laughs>
แต่ลูกวาดรูปเก่งลูกเล่นดนตรีเก่งคุณก็จะรู้ไงว่าไอ้นี่ก็เขาลูกเขาก็เก่งลูกฉันก็เก่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือคือโลกทัศน์ของ ของผู้ปกครองและครูก็สำคัญ
คือคือในมุมที่ผมเป็นติวเตอร์มาเนี่ย
ครับ
บ้านหรือน้องที่เขาอยากเป็นหมอจริงๆก็มี
มีอ่า
อยากเรียนวิศวะจริงๆก็มีแต่ที่ฉันไม่รู้หรอกทำไมฉันต้องเป็นหมอฉันไม่รู้หรอกทำไมฉันเรียนวิศวะ
ฮะ
ก็เยอะ
ก็เยอะ
เพราะว่ามันมียอดเขาอยู่น้อยจริงๆในสังคมไทย่ที่ที่จะมองว่าอยาก
ใช ใช่
ว่าแบบนี้ต้องประสบความสำเร็จทีนี้ถ้าเราไปสร้างค่านิยมที่ ไปเปิดโลกให้เขาว่า
ไปเปิดโลกทัศน์
แล้วก็อย่างทั่วถึงและเข้าถึงเนี่ย
อันนี้เราเป็นกระบวนการ
ผมคิดว่าจะดีใช่เป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาแล้วก็ต้อง
เป็นกระบวนการ คือต้องใช้คำว่าจริงๆมันมียอดเขาแห่งความสำเร็จเนี่ยหลายยอด
ใช่ครับ
แต่เราต้องไปเปิดโลกทัศน์ให้ผู้ปกครองก็เห็นว่ามันมีหลายยอดนะครับ
ใช่ครับ
ไอ้ยอดนี้ก็สำเร็จได้มันมีเอเวอเรสต์มันมีคิริมันจาโรมันมี
ใช่ครับ
อะไรต่ออะไรเต็มไปหมด
ครับผม
เออก็พี่เชื่อว่าอันนี้กระบวนการเปิดโลกทัศน์เนี่ย สำคัญในเรื่องการพัฒนามนุษย์ เราเคยคุยกันถึงในระดับที่ว่ามันต้องมีโรงเรียนพ่อแม่
อืมครับ
คือหมายถึงคุณเป็นพ่อเป็นแม่ใช่ไหม
ครับ
คุณต้องคุณต้องมีหลักสูตรเรียนนะ
อืม
เรียนเพื่ออะไรเรียนเพื่อที่คุณจะได้เอาไปแนะนำลูกได้ถูก
อ่า
ไปจนถึงก็ต้องมีโรงเรียนตายาย
อ่า
ตายายเนี่ยในหลายๆจังหวัดนะโรงเรียนเล็กๆต่างจังหวัดเนี่ย
ครับ
นักเรียน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่
อยู่กับตายาย
พ่อแม่ทำงานอยู่กรุงเทพ
เทพ
มาอยู่กับตายายตายายตายายก็
ครับ
หกสิบแล้วบางทีก็ก็ก็ไม่ได้มีสังคมที่กว้างอะไรแนะนำลูกหลานไม่ถูก
ครับ อ่า
อันนี้ไอเดียไอเดียเรื่องการพัฒนาการศึกษาเราลงไปลึกหลายๆอย่าง มีโรงเรียนพ่อแม่เพื่อทำให้พ่อแม่มีโลกทัศน์ที่กว้างขึ้น
ครับ
โรงเรียนตายายเพื่อให้ยายตายายรู้รู้จักว่า
ครับ
ไอไอเด็กติดไอเกมเมอร์ไม่เหมือนเด็กติดเกมนะ
ครับ
ตายายอย่าไปแบบโอ้ยไอ้ไอหนูนี่มันไปเดไปแอบไปเล่นเกมไม่ใช่บางทีมันอาจจะกำลัง develop ตัวเองไปเป็นเกมเมอร์
อ่าครับผม
ตายายก็จะได้เห็นคือโลกทัศน์เหล่านี้
เข้าใจตรงกัน
ก็เป็นเป็นกระบวนการที่เราอยู่ในกระบวนการพัฒนาการศึกษา
นะครับและและในกระบวนการพัฒนาการศึกษาที่ครูเป็ดวางไว้เนี่ยนอกจากผู้เรียนนอกจากผู้ปกครองแล้วครูเป็ดก็จะเข้ามาดูดูแลในส่วนของผู้สอนอย่างเช่นครูอาจารย์ด้วยใช่ไหมครับเพราะถ้า
ที่ที่เราคิด ใช่ ใช่
ผมผมเข้าใจผมเดาง่ายๆว่าถ้าครูอาจารย์โอเคเด็กผู้รับก็โอเค
ถูกใช่
ใช่ไหมครับ ครับ
ซึ่งไอกระบวนการที่เราจะผลิตครูขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องเข้าไป พัฒนาเขา
ใช่ครับ
เพราะว่าเราต้องยอมรับว่ากระบวนการตั้งแต่ผลิตครูการคัดเลือกคนมาเป็นครูอบรมสั่งสอนเขาจนกระทั่งเขามาเป็นครูจนกระทั่งจบที่เกษียณ
ครับ ครับ
มันมีปัญหารายทางมาหมด
อืม
มันมีปัญหาเช่นเอายกตัวอย่างว่าเรา เราผลิตครูล้นทุกปีเลยล้นมากๆไม่ล้นไม่ล้นธรรมดา
ครับ ครับ
ล้นทุกปี เรื่อยมาจนกระทั่งถึงครูครูที่มีประสิทธิภาพที่ดี
ครับ
กับครูที่มีประสิทธิภาพที่ไม่ดีมันก็ปนกันอยู่ในในใน
ครับ
สังคมของครู
ครับ
มาจนถึงทั้งเรื่องหนี้สินครู
ครับ
ครูไม่มีไม่มีวินัยทางการเงินไม่มีความรู้
ครับ
จนกระทั่งจบ เฉลี่ยเนี่ยครูมีหนี้สินคนละเกินล้าน
อืมครับ
เราจะบอกว่าเอ้ย มันเกิดขึ้นเพราะอะไร
ครับ
สิ่งเหล่านี้เราต้องไปแก้ในกระบวนแท่งที่เป็นแท่งของครูเนี่ยตั้งแต่ต้นจนจบโอ้มันมีสิ่งที่ต้องไปแก้
ครับ
อันนี้ใช้เวลา
ณวันนี้บอกเลยได้ไหมครับว่า พรรคสร้างอนาคตไทยในอนาคตเนี่ย อันนี้จะเป็นนโยบายหลักอย่างหนึ่งที่จะพัฒนาคนพัฒนามนุษย์พัฒนาผู้เรียนผู้สอน ให้ทุกอย่างก้าวไปด้วยกันได้บอกได้เลยไหมครับ
คือเราบอกได้เลยว่าเราให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับการพัฒนามนุษย์
ครับผม
เพราะประเทศไทยเราจะอยู่ตรงนี้ ในโลกสังคมโลกเราจะถอยหลังกว่านี้ถ้าเราไม่เคลื่อนที่ไปข้างหน้าเราถอยหลังแน่นอนโดนคนอื่นแซงหมด
ครับ ครับ ครับ
ปัจจัยสำคัญเลย ในความคิดพี่คืออันดับหนึ่งนะ
ครับ
คือคุณภาพมนุษย์
ครับ
เพราะนั้นการพัฒนาคุณภาพมนุษย์เป็นเรื่องที่ชี้เป็นชี้ตายประเทศไทย
ครับ
ในส่วนพี่พี่คิดว่าสำคัญยิ่งกว่าเศรษฐกิจอีก
ครับ
เพียงแต่มันเป็นระยะยาวมันเป็นฐาน
ครับเป็นเรื่องของระยะยาวใช่
เป็นเรื่องฐานส่วนการพัฒนามนุษย์ก็เมื่อกี้ที่เราพูดมา
ใช่ครับ
พัฒนาหลักสูตร เปิดโลกทัศน์พ่อแม่มีโรงเรียนพ่อแม่โรงเรียนตายาย
ครับ
ไปพัฒนาและแก้ไขคุณภาพชีวิตครูวิชาชีพครูทั้งหมดมันเป็นกระบวนการที่อยู่ที่อยู่ภายใต้การพัฒนามนุษย์
ครับใช่ครับ ครบวงจรครบทุกภาคส่วน
ใช่ใช่ใช่เราเราเราต้องมองให้กว้าง
ครับผม
ไปทำอย่างใดอย่างหนึ่งไม่สำเร็จ
ใช่ครับ
ต้องทำพร้อมกันหลายอย่าง
เรื่องปากท้องเศรษฐกิจเป็นเรื่องของปัจจุบันทันด่วน
ใช่
เรื่องของพัฒนามนุษย์พัฒนาคนเป็นเรื่องที่จะทำได้ในระยะไม่ยาวไม่สั้น
ไม่ยาวไม่สั้นแต่ต้องทำ
แต่ต้องทำ เพราะถ้าไม่งั้นทุกอย่างมันจะไม่ยั่งยืน
สังเกตไหมว่าตอนนี้มันมีกระแสนะบ้านไหนพ่อแม่พ่อแม่มีกำลัง
ครับผม ครับ
เริ่มคิดว่านี่ลูกกูจะไปทำงานจีนไหม
อืม
คือ คือมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าเด็กหรือครอบครัวที่มีความสามารถเขาไม่อยากอยู่เมืองไทยเนี่ยมันเยอะขึ้นเยอะขึ้น
ครับ ครับใช่
มันเพราะอะไร
ครับ
คำถามว่าเพราะอะไรคำถามคือคำตอบที่พี่คิดว่าส่วนหนึ่งถูกต้อง คือ ecosystem ของเมืองไทยเนี่ยมันไม่เหมาะจะรองรับมันมันไม่เหมาะให้คนเก่งอยู่
อืม
ไม่เหมาะให้คนที่มีคุณภาพอยู่
ครับ
ตรงนี้อันตรายมาก
ครับ
ซึ่งถ้าเราปล่อยให้ค่านิยมแบบนี้มันโตขึ้นซึ่งมันโตขึ้นจริงๆนะ
จอ
แต่ถ้ามันกินเนื้อที่กินเปอร์เซ็นต์มากขึ้นว่าถ้ากูไปได้กูไป
อ่าอ่า
ถ้าอยู่นี่คือแปลกูก็อยู่ไปอย่างนั้นนะเพราะว่ามันมันไม่มีที่ไปไอ้
ครับ
ไอ้ค่านิยมแบบนี้อันตรายมากเพราะสุดท้ายเนี่ย อีกสิบปีข้างหน้าเนี่ย
ใช่
ลูกตั้มก็โตเลยใช่ไหม
ครับ
อีกสิบปีก็เท่าไหร่ก็น่าจะประมาณ
สิบเอ็ดสิบสองขวบ
สิบเอ็ดสิบสองก็เกือบจะเข้ามัธยมแล้ว
ครับ ครับ
อีกยี่สิบปีล่ะ
ใช่
มันจะเป็นประเทศของของคนที่ไปได้เขาก็ไป
ไปได้ก็ไปไม่มองหลังละ
เออไอคนที่อยู่คือพวกตกตะกอนอะ
ครับ
ไปไม่ได้
ใช่ครับ
คุณภาพก็จะไม่ดี
ครับ
คุณภาพโดยรวมของประเทศเป็นของประเทศจะเป็นไงถึงวันนั้นตั้มถ้าสมมตินะถ้าเราปล่อยไปอย่างนี้ถึงวันนั้นตั้มก็อาจจะรู้สึกว่าเออลูกฉันก็ไปทำงานอเมริกาก็ได้วะ
<laughs> ใช่ใช่ครับผม
ก็อาจจะเป็นไปได้ถูกไหมเป็นค่านิยมที่มันคือ คือคือเราไม่โทษนะค่านิยมของคนเราไม่โทษว่าผิดเขาก็ต้องเอาตัวรอด
ครับ ครับ
แต่เราต้องตระหนักถึงว่านี่คือปัญหาใหญ่มากๆเลย
ใช่
เราจะเหลือคนที่มีคุณภาพน้อยอยู่ในประเทศคนที่มีคุณภาพจะไปเป็น
ครับ
global citizen กันหมด
ครับ
ถ้าเราไม่พัฒนาถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงวิธีการสร้างมนุษย์ของเราวิธีการพัฒนามนุษย์เราเรายังใช้วิธี
ครับ
แบบทุกวันนี้เราพัฒนามนุษย์แล้วมันออกมาได้แบบนี้ จบประเทศไทยไปไหนไม่ได้ เราอยู่ในช่วงชีวิตที่เราเราจะทันเห็นนะตั้ม
ใช่ใช่ครับ
<laughs> มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ต้องขอฝากครูเป็ดกับพรรคสร้างอนาคตไทยไว้ด้วยนะครับเพราะว่า
ครับ
นโยบายพวกนี้ นักการเมืองที่เป็นฝ่ายประชานิยมมักจะไม่ค่อยทำกัน
ใช่
แน่นอนประชานิยมเราก็คงคงต้องต้องลุยแต่ว่าในส่วนที่เป็นระยะยาวเนี้ยผมเห็นอยู่พรรคสร้างอนาคตไทยเนี่ยครับต้องฝากครูเป็ดด้วยครับ
ต้องก็จำเป็น ครับก็ก็เราบอกได้เลยว่าเราจริงจังเรื่องนี้มากๆนะครับแล้วก็
ครับผม
ทางผู้ใหญ่ของพรรคก็ก็ผลักดันเรื่องนี้มากๆนะครับแล้วก็ผมก็ไม่ได้ทำอยู่คนเดียว
ครับผม ครับผม
ก็จะมีทีมมีอะไรที่ที่ที่ทำแต่อย่างที่บอก เพราะโจทย์ใหญ่มันเป็นเรื่องการพัฒนามนุษย์
ครับ
เราต้องเปลี่ยนวิธีกระบวนการพัฒนามนุษย์ของประเทศไทยให้มันดีกว่านี้
ครับ
กระบวนการที่ต้องทำออกมันเต็มไปหมดเลยอย่างที่บอกอะ
ครับ
หลักสูตรก็ต้องทำ โลกทัศน์พ่อแม่ก็ต้อง ผู้บริหารสถานศึกษาต้องเปลี่ยน mindset
ครับ
ครูผลิตอย่างไรมีชีวิตมีให้เขามีชีวิตอย่างไรไปจนถึงเกษียณอย่างไร
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยคือคือกระบวนการต่างๆมันมันต้องขยับหมดมันถึงจะมาพัฒนามนุษย์ได้
ครับผม ได้ครับ
ครับ
ครับฝากครูเป็ดด้วยนะครับ
ครับ
และผมต้องบอกว่าเป็นความหวังของวงการการศึกษาอย่างหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าผมเองก็ติดตามครูเป็ดมาอยู่ตลอดผมก็จะเห็นคนหนึ่งในประชาชนคนหนึ่งที่เห็นความตั้งใจจริงของครูเป็ดแล้วก็ไม่ใช่แค่ตั้งใจจริงรู้จริงและลงเข้าไปทำจริงด้วยนะครับยังไงอันนี้พูดด้วยความเป็นกลาง ยังไงพรรคที่มีนโยบายดีๆแบบนี้ผมฝากด้วย
ครับ
นะครับแล้วผมจะติดตามรอดูผลงานต่อไปนะครับขอบคุณมากครับครูเป็ดครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับผม นะครับครับและจากสอง อี พี ที่ผ่านไปนะครับกับครูเป็ดมนต์ชีพนะครับเชื่อว่าแต่คนจะได้รับความรู้นะครับความเข้าใจหลายๆอย่างนะครับในชีวิตของครูเป็ดมนต์ชีพนะครับตั้งแต่เริ่มต้นจากการเป็นนักศึกษานะครับคณะเภสัชนะครับผันตัวเข้าสู่การเป็นโปรดิวเซอร์นักแต่งเพลงและ commentator อันดับต้นๆของประเทศนะครับ และชีวิตที่ไม่เคยหยุดการเรียนรู้นะครับและความคิดที่ดีของครูเป็ดก็ได้เข้าสู่มาในส่วนของการที่จะพยายามพัฒนาคนพัฒนาความรู้พัฒนาวงการการศึกษานะครับและทั้งหมดนี้นะครับเชื่อว่าหลายๆท่านจะได้รับประโยชน์จากสอง อี พี ที่ผ่านมากับครูเป็ดมนต์ชีพครับ ครับและสุดท้ายนี้นะครับฝากกดติดตามกดถูกใจกด Subscribe ด้วยนะครับกับช่อง The Knowledge ช่องดีมีความรู้ครับ